เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ให้รางวัลตัวเองมากเกินไปวะ คือผมก็พอเข้าใจนะว่าบางครั้งอ่ะเวลาคนเราทำอะไรสำเร็จหรือแบบว่าเออเนี่ยอ่านหนังสือไปสอบมาเนี่ยได้คะแนนดีอะไรก็ให้รางวัลตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะก็เป็นเรื่องปกติที่เราหรือหลายๆคนก็ทำกันบางพ่อแม่บางคนก็ลูกเกรดดีก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้อะไรแบบนี้ แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ บางทีมันมากไป เอาอย่างมหาลัยเนี่ยผมเห็นเพื่อนผมบางคนอะ ไม่หรอกหลายๆคนเลยแหละก็คืออ่ะไปสอบตอนอยู่ในห้องสอบก็เอาไม่ได้อ่านอะไรมาเลยว่ามึงโอ้โหทำไม่ได้แน่เลย แล้วพอสอบเสร็จก็ออกมาก็เอ้ยมึงไปร้องเกกันเปล่าไปกินหมูกระทะเปล่าให้รางวัลตัวเองซะหน่อย รางวัลอะไรอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหนังสือก็ไม่ได้อ่าน คือหลายๆคนมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือหลายๆคนให้รางวัลตัวเองมากเกินกว่าในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปด้วยซ้ำ คำว่าขยันสำหรับผมมาตรฐานมันสูงมากนะเว้ยอย่างคนอื่นก็คือแบบเออเห็นเพื่อนเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือมาสอบได้คะแนนดีนั่นคือขยันแล้ว สำหรับผมนั่นไม่เลย สำหรับผมขยันคือตื่นจนนอนคุณใช้เวลากี่ชั่วโมงถ้าต่ำกว่าห้าชั่วโมงไปในการพัฒนาตัวเองหรือเพื่อให้ชีวิตไปข้างหน้า นั่นไม่เรียกว่าขยัน <laughs> สำหรับผมอะ เพราะผมตั้งแต่ตื่นยันนอนอะสื่อบันเทิงผมไม่จับเลย ผมทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาตัวเองอย่างเดียว นั่งอัดคลิปตัดคลิปเรียนภาษา ไม่มีหยุดเลยและถามว่าผมให้รางวัลอะไรกับตัวเอง ทุกอาทิตย์อะ ผมหยุดแค่วันเสาร์วันเดียว และไม่ใช่หยุดเพราะอยากหยุดด้วยนะผมหยุดเพราะร่างกายมันรับไม่ไหว ถ้าร่างกายมันรับไหวอะเจ็ดวันนั่นเนี่ย ตื่นจนนอนตื่นจนนอนทำแต่งาน ไม่ให้รางวัลตัวเองอะไรเลย อาหารก็กินอาหารตามสั่งทั่วไป ไม่ใช่เรียนเสร็จก็โอ้ให้รางวัลชีวิตตัวเองหน่อยไปกินอาหารอร่อยอร่อย บางคนเนี้ยแบบเหมือนปิดเทอมอะมีเวลาเงี้ยเวลาบ้านก็พอมีตังก็เออไปไปเที่ยวต้องอย่าเข้าป่าอย่าหิวใจ หิวอะไรอะ ตอนเปิดเทอมอย่างกับไม่ได้เที่ยวอย่างนั้น เปิดเทอมก็เห็นก็ไปร้านเหล้าไปเที่ยวไปนู่นไปนี่กินอาหารอร่อยอร่อยตามปกตินี่ หิวอะไร ใช่ปะล่ะ คือถ้าคุณอยู่วัยทำงานอ่ะอันนี้ผมพอเข้าใจเลยนะเว้ยเพราะว่างานในที่ทำงานมันหนักจริงเดี๋ยวเจอเจ้านายด่าเดี๋ยวเจอนู่นนี่ จันทร์ถึงศุกร์แปดทำงานเจ็ดแปดชั่วโมงไม่ได้หยุด อันนั้นมันเหนื่อยจริงผมเข้าใจเว้ยอันนั้นก็เป็นกำลังใจให้อย่างวัยทำงานเนี่ยจะให้รางวัลตัวเองก็ไม่แปลกอ่ะเพราะงานมันหนักจริงไม่ได้มานั่งสบายอย่างเด็กมหาลัยนี่ผมเห็นเด็กหลายๆคนนะก็คือแบบมาเรียนมหาลัยมันเหนื่อยมันอย่างงู้นอย่างนี้ เห็นในคลาสก็นั่งปัด TikTok นั่งเปิดแอปนู่นนี่ได้ตั้งใจเรียนเต็มที่ที่ไหนนะนั่งเรียนชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงฟังอาจารย์จริงๆกี่ชั่วโมง ผมเห็นนะไม่รู้กี่คนนะเปิดแอปไถไถไถไม่ได้นั่งจดโน้ตอะไรอย่างนี้เท่าไหร่หรอก โอ้โหเรียนเหนื่อยพยายามมากแล้วให้รางวัลตัวเอง รางวัลอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ในขณะที่ผมจะตอนไหนก็ทำตอนไหนก็เรียนเรียนหาจังหวะจะเรียนอย่างเดียวจะเพิ่มความสามารถอย่างเดียวจะตัดคลิปอย่างเดียว เนี่ยตอนนี้ผมอัดคลิปอะผมก็เพิ่งไปสอบมา ผมได้ให้รางวัลตัวเองแล้วไหมก็ไม่ผมก็นั่งกลับมานั่งอัดคลิปเนี่ย สำหรับผมการทำอะไรตรงเนี้ยมันคือรางวัลในตัวเองอยู่แล้ว อ่ะการที่คุณพยายามคุณได้อะไรคุณได้ skill คุณได้ความสามารถคุณได้ความสำเร็จ มันก็คือรางวัลในตัวเองอยู่แล้ว มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ต้องยัดตัวเองด้วยพวกอะไรพวกนั้นไงไม่ต้องแบบอ่าต้องกินของอร่อยอร่อยต้องกินนู่นกินนี่ ไม่อะ ที่ทำมันก็เป็นรางวัลในตัวเองอยู่แล้วผมไม่จำเป็นที่จะต้อง มานั่งฮิวใจมันนู่นมันนี่และอย่างไปเที่ยวอะไปฮิวใจไปฮิวใจใช้เงินไปเท่าไหร่ เงินตรงนั้นอะถ้าเกิดคุณเอามาลงทุนกับตัวเองอะไปซื้อหนังสือดีๆมาอ่าน หรือไปทำอะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์กว่านี้ที่ไม่ใช่แค่เอะอะก็ฮิวใจฮิวใจเพราะแค่อยากไป ป่านนี้ชีวิตคงไปถึงไหนแล้ว ผมถึงได้รู้สึกไงว่าคนเดี๋ยวนี้ปวกเปียกทำอะไรจะต้องมีอะไรมาจูงใจตลอดจะต้องมีรางวัลก็คือแทบจะไม่มีใครที่แบบ ทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่าหรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองได้เลยอะ นึกออกใช่ปะจะต้องมีไอ้นั่นไอ้นี่ต้องมีรางวัล ขนาดพ่อแม่ผมก็พูดนะเออเนี่ยแบบคือผมเคยนั่งคิดเรื่องชีวิตอะคิดจะปวดหัวคิดว่าจะไปทางไหนดีจะหาทางไปต่อนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยทางที่พยายามหาทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนั่งคิดจนปวดหัวโทรเล่าให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่บอกเออเนี่ยสั่งของกินอร่อยอร่อยมากินหน่อย ผมทำไหมผมไม่ทำ ผมก็แค่นั่งพักหยุดคิดไปวันนั้นอาจจะไปทำอย่างอื่นที่มันเครียดน้อยกว่าแทน เนี่ย ผมไม่ได้มันให้รางวัลบูชิตอะไรกับตัวเองเลยผมก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ได้เครียดด้วยคือตอนเนี้ยคนในวัยเดียวกันนะผมคุยหาคนที่คุยด้วยรู้เรื่องแทบไม่มีเลยคือคุยเรื่องทั่วๆไปอะมันคุยได้ แต่คนที่ผมจะคุยเรื่องเนี่ยอย่างที่ผมคิดอยู่เนี่ย ไม่มี คนรอบตัวผมไม่มีใครคุยด้วยรู้เรื่องผมพูดไปเขาก็โอ้โหชีวิตมันอย่างงู้นอย่างนี้ชีวิตเดียวก็เพราะมันชีวิตเดียวเนี่ยผมถึงได้ทำอย่างนี้ไง เพราะผมไม่อยากให้ชีวิตผมมันไปในทางที่ไม่มีทางเลือกถ้าผมไปเป็นพนักงานเงินเดือนที่เงินเดือนไม่สูงมากเนี่ยผมมีทางเลือกอะไรอ่ะผมก็ได้ใช้ชีวิตแค่อย่างนั้นอ่ะเท่าที่เงินที่ผมมีแต่ถ้าผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ผมได้แบบเงินระดับหนึ่งเนี่ย ผมก็เลือกได้ว่าชีวิตนี้ผมจะทำยังไงถ้าผมเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองเนี่ยผมจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ผมเลือกได้ไง ผมว่าคนเดี๋ยวนี้แม่งยึดติดกับความสุขชั่วพักชั่วครู่มากเกินไปอ่ะคือมันเป็นอะไรที่มันแบบหลายคนก็รู้อ่ะ it gets old อ่ะอย่างบางทีโอ้อยากได้ iPhone อยากได้ไอ้นู่นไอ้นี่ซื้อใหม่ทุกปีซื้อใหม่ทุกปีและได้มีความสุขจริงๆในชีวิตหรือยังก็ไม่ ก็มีความสุขแค่ตอนนั้นเนี่ยซื้อมาเหอะวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วก็กลับไปรู้สึกเหมือนเดิม มันเป็นอะไรที่มันว่างเปล่า มันไม่ fulfill อ่ะมันไม่ได้เติมมันไม่ใช่ความสุขที่มันเติมเต็ม ซื้อมาตอนอยากได้ก็โอ้อยากได้อยากได้รู้สึกว่ามันขาดอยากได้ แล้วพอซื้อมาก็เป็นไงก็ไม่ได้ happy ขนาดนั้น นั่นน่ะที่คุณเรียกว่ารางวัล ผมถึงได้บอกไง การทำสิ่งพวกนั้นน่ะสิ่งที่มันฝืนความรู้สึกตัวเองอะสิ่งที่มันดีกับตัวเองจริงๆอะที่เราขี้เกียจจะทำแต่รู้ว่ามันดีอะ มันเป็นรางวัลในตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นอะเลิกปวกเปียกได้แล้ว อย่าเอาแต่โอ้รางวัลรางวัล ไปหมูกระทะทีเสียเงินก็ไม่รู้เท่าไหร่ไปเที่ยวทีเสียเงินไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็มาบ่นโอ้ไม่มีตังค์ เนี่ยคือทุกอย่างเป็นผลจากการกระทำของคุณเองหมดเลย รางวัลไหมล่ะ การที่คุณเอาเงินไปเที่ยวจนหมดแล้วสุดท้ายก็ต้องมาบ่นว่าโอ้ไม่มีเงินจะใช้ไม่มีเงินเหลือแล้วทำไงดีเดือนนี้ นั่นน่ะนะรางวัลน่ะ ปวดหัวว่ะอะไรก็ไม่รู้คนเดี๋ยวนี้ เอาแต่ยึดติดกับคุณค่าตรงนี้แล้วก็บ่นอยากรวยอยากรวยก็ใช้ชีวิตนี้คงรวยได้หรอก ถ้าอยากใช้เงินเยอะขึ้นคุณก็ต้องทำให้เงินเข้ามันเยอะขึ้นไปด้วย ไม่ใช่อยู่อย่างนั้นแล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าใช้ชีวิตให้รางวัลตัวเองและสุดท้ายเป็นไง ก็คุณเองนั่นแหละที่รับผลกระทบ ฉะนั้นนะครับเลิกปวกเปียกได้แล้ว บอกตัวเองแบบดูจริงๆอะว่าที่ทำเนี่ยมันควรให้รางวัลอะไรไหมผมเรียนภาษามา สองสาม ปีไม่ได้ให้รางวัลอะไรกับตัวเองเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันเติมเต็มเพราะผมเก่งขึ้นเรื่อยๆ อยู่ๆวันนึงเนี่ยผมนั่งดูอนิเมะอยู่ก็มีความรู้สึกว่าเชี่ยจากเมื่อก่อนดูไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ดูรู้เรื่องแทบแทบหมดแล้วว่ะอะไรเงี้ยแบบดูแบบอนิเมะแนวชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีตรงนั้นอยู่แล้วอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งภาษาขึ้นเยอะมากเลยว่าไปกินชาบูฉลองดีกว่า ไม่เกี่ยว ถ้าคุณเอาเงินตรงนั้นนะเอาเวลาเอาคุณไปกินหมูกระทะไปเที่ยวเสียเวลาเสียเงินไปเท่าไหร่แต่ถ้าคุณเอาตรงนั้นน่ะ มาลงกับตัวเองเพิ่มไปอีกอ่ะมันก็ไม่จะไม่ยิ่งดีขึ้นไปอีกหรอ เนี่ยใช่ปะล่ะหลายๆคนก็มองว่าผมโอ้โหมันเอ็กตีมันอย่างงู้นอย่างงี้ ผมทำงานหนักกว่าหลายๆคนแต่กลับกันชีวิตผมดันมีความสุขกว่าหลายๆคน แปลกปะล่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ผม Ritsu หวังว่าจะไม่เจอกันในคลิปต่อไป Peace.